สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับคลาสใหม่ Druid จบครบใน สาม นาที Druid เป็นคลาสใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch ศูนย์จุดสี่ นี้นะครับ ที่จะมาพร้อมกับอาวุธใหม่อย่าง Talisman ที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ สาม ชนิดก็คือหมี หมาป่า และ wyvern สำหรับร่างหมีจะโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ และก็จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ skill ธาตุไฟ เน้นเก็บ rage นะครับ และเมื่อเราใช้ rage เนี่ยจะสามารถ generate เป็น Endurance Charge ได้ แล้วยังมีท่าไม้ตายที่โคตรเท่อย่าง Walking Calamity ที่เราต้องเก็บ rage ให้ถึงจำนวนหนึ่งก่อน แล้วจะสามารถเรียกฝนอุกกาบาตออกมาทำลายล้าง map ได้ ต่อมาก็คือร่างหมาป่า ร่างนี้จะโจมตีค่อนข้างเร็วและดุดันนะครับ เน้นใช้ธาตุน้ำแข็งเป็นหลัก เมื่อใช้คำแช่งใส่ศัตรูและกำจัดศัตรูที่ถูกแช่ง จะเรียก minion หมาป่าออกมาได้ ยิ่งเรามีหมาป่าเยอะก็จะยิ่งโจมตีได้แรง มีท่าไม้ตายที่แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าขั้วโลก และจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเร็วในการโจมตี และเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำแข็งได้ สุดท้ายก็คือร่าง wyvern จะเด่นไปที่การใช้ skill ธาตุไฟและสายฟ้า โจมตีได้ทั้งใกล้ กลางและไกล สามารถกินศพเพื่อ generate power charge ได้ แล้วนำ power charge ไป combo กับ skill อื่นๆ ต่อได้อีก อย่างเช่น ปีกสายฟ้า นอกจากจะเพิ่มความเสียหายได้แล้ว ยังทำให้การโจมตีระยะใกล้เนี่ยกว้างมากขึ้นด้วย หรือจะใช้กับท่าพ่นสายฟ้าก็ได้ แล้วยังมีท่าพ่นน้ำมันที่ทำให้ monster ติดสถานะลุกไหม้ได้ง่ายขึ้น แล้วตามด้วยท่าพ่นลูกไฟ Rolling Magma สุดท้ายยังมีท่าไม้ตายลมหายใจมังกรที่จะบินขึ้นฟ้า แล้วพ่นไฟเผาศัตรูให้ราบเป็นหน้ากองได้ นอกเหนือจากการเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ทั้ง สาม ชนิดได้แล้ว Druid ยังมีคลาสเสริมเพิ่มเข้ามาอีก สอง คลาสก็คือ Shaman และ Oracle สำหรับ Shaman เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการสร้าง rage และก็การใช้เวทมนต์เพราะมี node Druidic Champion ที่จะเพิ่มความเสียหายเวทตามจำนวนค่า rage ที่เรามี และยังมี node Furious Wellspring ที่ช่วยในการสร้าง rage หกเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีให้เราได้แบบต่อเนื่องด้วย หรืออีกหนึ่ง node ที่โคตรจะอันตรายนะครับก็คือ Bringer of the Apocalypse เมื่อเราสร้างความเสียหายจากธาตุได้มากพอ จะสร้างพายุจากทุกธาตุลงมาถล่มศัตรูรอบตัวได้ ในส่วนของ Oracle จะชำนาญการหยั่งรู้และสามารถทำนายอนาคตได้ ซึ่งเมื่อเราอัพ node Fateful Vision จะเห็นภาพนิมิตของตัวเองในอนาคตออกมาใช้ skill บางอย่างให้เราดู และเมื่อเรากดใช้ skill ให้ถูกต้องตามภาพนิมิตก็จะเพิ่มความเสียหายได้มากขึ้น ส่วนอีกหนึ่ง node ก็คือ Converging Path เมื่อ monster เสี่ยงต่อการถูกแช่แข็ง stun หรือช็อตประสาท Oracle จะสร้างนิมิตของ monster ออกมาได้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายใส่ monster ได้ทั้ง สอง ตัว แล้วยังมีความพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อเราอัพ node Unseen Path จะมี node พิเศษเพิ่มขึ้นมา ที่จะมีแค่ Oracle เท่านั้นที่สามารถอัพได้ อย่างเช่น Corruption Endurance ที่จะช่วยเลี่ยงการตายให้เราได้เล็กน้อย และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นของ Druid ที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นคลาสใหม่ที่น่าสนใจมากๆเนาะ ส่วนตัวแล้วใน patch นี้ผมอาจจะมองไปที่ Shaman นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าคลาสไหนที่น่าสนใจ แล้วจะเล่นคลาสไหนกันบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ